ครับสวัสดีครับ ผมนุก LENNSHOP นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องเจ้า Kaiboer นะครับตัว K3 นะครับตัวนี้จะเป็น ชิป Realtek 1185 นะครับซึ่งณเวลานี้เนี่ย1185 ราคาไม่แพงแล้วนะครับ ก็เพราะว่ามี 1186 ที่เป็น 3D ออกมารองรับตลาดแล้วนะครับก็คือสำหรับคนที่จะเล่นเจ้า K3 ก็คืออาจจะเป็นเครื่องที่ 2 หรืออาจจะเป็นเด็กๆน้องๆนักศึกษาอะไรเงี้ยที่สนใจเครื่องที่ราคาไม่แพงนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าไอตัว K3 นะครับตัวเนี้ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาแกะกล่องกันดูนะครับ ต้องบอกเลยว่าทำกล่องออกมาได้ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับเครื่องก็ดูมีมาตรฐานดีนะครับรวมมาตรฐานต่างๆอย่าง CEFC หรือว่ามาตรฐานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้เขาก็มีนะครับ มาดูกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง นะครับ หลายๆเครื่องนะครับเริ่มทยอยที่จะเลิกใช้พวกผลิตภัณฑ์โฟมแล้ว อย่างเครื่องนี้เขาก็ใช้เป็นกระดาษคล้ายๆกับแผงรังไข่สมัยก่อนนะครับที่บ้านเราเคยนิยมใช้อยู่ นี่ก็จะมีคู่มือนะครับเป็น service เป็น user manual นะครับ ก็มี รีโมทคอนโทรล นะครับก็หน้าตาสวยดีดูดีไซน์โฉบเฉี่ยวเนี่ยบางๆเล็กๆนะเราแกะดูแล้วกัน นี่ครับจะเป็นรีโมทคอนโทรล นะครับไม่ใหญ่ครับเล็ก แล้วก็อะแดปเตอร์ เป็น 5 โวลต์ขนาด 2 แอมป์ นะครับ แล้วก็นี่ตัวเครื่อง ตัวเครื่อง นะครับเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าดีไซน์สวยงามทีเดียวนะครับด้านหลังก็จะมีจุดเชื่อมต่อก็มี USB 2 พอร์ต นะครับมี network ด้วย นะครับ Realtek 1185 เนี่ยราคาเดี๋ยวนี้เนี่ยค่อนข้างสูสีกับพวกที่ใช้ชิป 1005 หรือ 1055 แล้วแต่ว่าพวกนั้นจะไม่มี network แล้วก็แรมจะน้อยกว่านะครับ clock เท่ากันที่ 500 เมกะเฮิรตซ์แต่ตัวนี้จะได้เปรียบตรงที่ว่ามี network ด้วย นะครับแล้วก็ได้แรมเยอะกว่านะครับอันนี้เป็น HDMI นะครับแล้วก็มี AV ด้วย นะครับ Composite แล้วก็ Optical แล้วก็อันนี้ช่องเสียบอะแดปเตอร์มีรูสำหรับ Restore นะครับใช้ในการลงเฟิร์มแวร์ครับจิ้มค้างอะไรประมาณนี้ นะครับตัวนี้เขาจะมี รู้สึกจะเป็นตีนเป็ดนะครับ ตั้งได้ ลักษณะเราสามารถที่จะ ใช้งานในแนวตั้งแบบนี้ได้ด้วย นะครับก็ดีไซน์สวยสวยงามดีเสียบวางข้างๆโทรทัศน์ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรบางคนก็จะมองเป็นตัว พวกเราเตอร์หรือว่าโมเด็มอะไรไปเลยสวยดีครับ เนี่ยครับ Kaiboer K3 ครับ